ลา เราจะได้ สำรวจตรวจดู จิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรานี้ มีความเชื่อมั่นและตั้งมั่น อยู่ในกุศลธรรม แค่ไหนเพียงไร เราก็จะได้รู้ตัวขึ้นมา ว่าจิตใจของเรานี้ เป็นอย่างไรเราก็จะได้รู้ ความรู้ตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อจะได้กำจัดความลืมตัว ความหลงความลืม เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่อำนวยผลไปในทางที่เราไม่ต้องการ ที่ไม่สมประสงค์ เพราะความหลงความลืมนี้เอง เพราะฉะนั้นความหลงความลืมนี่ เราควรแก้ไข เป็นปัญหาที่เราจะต้องคบคิดจะต้องแก้ ส่วนความรู้ตัว เพื่อจะได้แก้ สิ่งที่ตรงกันข้ามคือความลืมตัวนั่นเอง ความรู้ตัวเราก็จะได้แก้ไขตัวเราของเรา จากสิ่งที่เราเคย ได้ผิดพลาดมาแล้ว หรือมันจะผิดพลาดต่อไปอีก เราก็พยายามที่จะรู้ตัวขึ้นมา รู้ทั้งอดีตรู้ทั้งปัจจุบันรู้ทั้งเหตุรู้ทั้งผล เรียกว่า ธรรมันอยู่คือเป็นผู้รู้เหตุ อัตถันอยู่เป็นผู้รู้ผล มัตตัญญูเป็นผู้รู้ตน กาลันอยู่เป็นผู้รู้กาลเวลา พระมันอยู่เป็นผู้รู้ประมาณ ความรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้จักประมาณ นี่เป็นธรรมของสัตตบุรุษ เป็นธรรมของบัณฑิตทั้งหลายที่บำเพ็ญประโยชน์ ผู้ปฏิบัติ คำว่ารู้ธรรมมันอยู่คือรู้เหตุคือธรรมนั่น มันต้องมาจากเหตุไม่ใช่มาลอยๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสอย่างนี้ ท่านพระอัสสชิอรหันตสัมอรหันตสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงแก่อัครสาวกคือท่านพระสารีบุตร โดยย่อๆว่าพระพุทธเจ้าของเรา ทรงแสดงธรรมทั้งหลายมาจากเหตุ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านถ่อมตัวว่าท่านเพิ่งบวชมาใหม่ในธรรมวินัยไม่สามารถจะแสดงธรรมให้กว้างขวางได้ แต่แสดงย่อๆก็จะพูดได้ พอท่านพูดว่าธรรมทั้งหลายมาจากเหตุ พระพุทธเจ้าทรงให้รู้และก็แก้ปฏิบัติต่อเหตุอันนั้น ท่านพระสารีบุตร ก็เข้าใจธรรมะเหล่านั้น อันกว้างขวางอันเข้าใจถูกต้อง สามารถถอดถอน อัศมิมานะอันส่วนหยาบ เช่นสกายทิฏฐิ ที่ความเห็น เกี่ยวเนื่องด้วย ทิฏฐิที่สำคัญผิด สำคัญอัตภาพ สำคัญมีตัวมีตนของตน วิจิกิจฉาความสงสัย ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ความสงสัยในการเกิดแก่เจ็บตาย ท่าน ถอดถอนได้ ศีลพัตตปรมาส แต่การถือมั่นใน นั้นเมื่อมีผลปรากฏขึ้นแล้ว ต้องมีสติปัญญาพิจารณาสอดส่องว่าผลนี้มาจากอะไร เกี่ยวเนื่องด้วยอะไรจึง จึง มาปรากฏในปัจจุบัน เหตุต้นตอมาจากไหน ถ้าจิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่านไม่มัวเมาไม่หลง จิตตั้งมั่นแน่วแน่สามารถจะตามเรื่องเหล่านั้นติดต่อเนื่องกันจนรู้เหตุ เพราะฉะนั้นเราได้ตามเหตุมาถึงผลรู้ผลไปถึงเหตุอนุโลมปฏิโลมเราก็เข้าใจความเป็นมาในชีวิตของเรา เมื่อเรารู้เหตุผลในอดีตแล้ว ส่วนอนาคตข้างหน้า มันก็เช่นเดียวกันเพราะเหตุอดีตผลปัจจุบันเหตุปัจจุบันผลอนาคต ส่วนเหตุผลของธรรมนั้น มันตรงเป็นหลักสูตรที่แน่นอนไม่เคยเป็นอย่างอื่น เรารู้เข้าใจและเชื่อถือได้ เหตุดีก็ต้องเป็นผลดีจริงๆจะเหตุดีผลชั่วนั้นเป็นไปไม่ได้ เหตุชั่วก็ต้องผลชั่วจริงๆ เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้นี่เป็นธรรมธาตุ เป็นธรรมแท้ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้มันนั่นไม่ใช่ธรรม มันเป็นเรื่องของอธรรมเรื่องของกิเลสที่มันปิ้นปลอกออกมา ที่มนุษย์ทั้งหลายนิยมเอามาใช้ให้มีปัญหาวุ่นวายอยู่ในโลก ส่วนพระอริยะทั้งหลายท่านไม่ใช้ ท่านใช้เหตุผลของธรรมะที่แท้จริง เป็นสิ่งที่ตรงกันเหมือนกับหลักสูตรต่างๆที่เราเอามาใช้ในการคำนวณ ต้องมันแน่นอน เวลาทำไปแล้วแม้แต่ทำอยู่ที่ไหน ถ้าใช้มาตรการอันแน่นอนเนี่ยประกอบเข้ากันได้ เหมือนกับโรงงานต่างๆ ทำแต่ละประเทศยังมาเข้ากันได้ นี่ถ้าสูตรมันเข้ากัน มันไม่เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นชั้นใด ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บัณฑิตทั้งหลายทรงจำและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั้นเหตุกับผลตรงกัน ท่านจึงไม่ยุ่งไม่ยาก เพราะท่านรู้พอผลเกิดขึ้นแล้วท่านก็ทราบเหตุ หรือเวลาเหตุเกิดขึ้นแล้วท่านก็ทราบผล แม้แต่เหตุเหล่านั้นจะคนจะนิยมชมชอบ อยู่ในความสำคัญว่าดีหรือกำลังมัวเมากำลัง นิยมกันอย่างไรก็ตามแต่บัณฑิตทั้งหลายท่านรู้ผล ผลระยะยาวนานเท่าไหร่ท่านก็ทราบชัด ท่านจะอาจไปนี่ไม่นิยมชมชอบเหมือนกับคนทั่วไปก็ได้ ท่านจะปฏิเสธไม่ยอมรับ ไม่ทำตามก็ได้ เพราะ เหตุผลของธรรมนั้น ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ระยะ สั้นก็ระยะยาว หลายระดับต่อไป เพราะฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลายจึงมีความเห็นอันเที่ยงตรง ไม่เปลี่ยนแปลง ความเห็นมั่นคง ถูกต้อง ไม่เสื่อม เป็นสัจจะเป็นความจริง เป็นสิ่งที่ไม่ ทำให้ท่านหวั่นไหวในโลกธรรม ที่บังเกิดขึ้นเพราะเหตุกับผลตรงกัน เรียกว่าผลคือรู้จักอัต อัตอัตถันอยู่ผู้รู้จักผลพร้อมทั้งเหตุ มัตตัญญู ผู้รู้จักประมาณ กาลัญญูผู้รู้จักกาล อัตตัญญูผู้รู้จักตน เมื่อเป็นผู้ที่รู้ สิ่งเหล่านี้แล้วสามารถที่จะประกอบ ตนให้เหมาะแก่การเหมาะแก่บุคคล ให้เกิดประโยชน์ ได้บรรลุถึง จุดหมายปลายทางคือความสุขและความเจริญไปตามลำดับ เพราะฉะนั้น การที่เรามาปฏิบัติฝึกหัด เจริญสมาธิภาวนา อบรมสติ อบรมความรู้ตัว อบรมให้เกิดปัญญาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ควรพยายามฝึกฝน ถ้าเรามีสติกำกับ ในกายในใจของเราแล้ว การปฏิบัติการเดินทางของเราก็มักไม่ผิดพลาด มีความผิดพลาดน้อยหรือไม่ผิดพลาดเสียเลย เหมือนกับเราขับรถเราไม่เผลอ มีสติกำกับอยู่ย่อมปลอดภัย ถึงตรงไหนควรช้าเราก็ช้าตรงไหนควรเร็วก็เราก็เร็ว ตรงไหนควรหยุดเราก็หยุดตรงไหนควรเลี้ยว เลี้ยวขนาดไหนอย่างไรได้จังหวะตัดสินใจถูกต้องมันก็ปลอดภัย นี่ล้วนแต่ความรู้ตัวทั้งนั้น ถ้าเราเผลอ รู้ตัวตัดสินใจผิดแล้วนั้น สอแสดงเห็นเป็นอันตราย แม้แต่ภายนอกชั้นใด การปฏิบัติจิตใจก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าหากเราทั้งหลายมีความรู้ตัวคอยประคับประคองแล้ว เราจะปฏิบัติตั้งอยู่ในธรรมในวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงพาประพฤติปฏิบัติแล้วได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาด พระพุทธเจ้าพาอยู่อย่างไรก็พยายามปฏิบัติความเป็นอยู่อย่างนั้น พา เคลื่อนไหวอย่างไรพระองค์ทรงสั่งสอน ให้ปฏิบัติยกย่องสรรเสริญอย่างไรก็ยินดีพอใจ ปฏิบัติตามอย่างนั้นไม่ขัดแย้ง ไม่ลบหลีกไม่อ้าง แก้ตัว พระพุทธเจ้าหลีกเว้นให้ละ อย่างไร ก็สามารถที่จะหลีกเว้นละ ได้เหมือนกับพระองค์พาประพฤติปฏิบัติ เพราะเหตุใดเพราะความรู้อันนี้มันตรงกัน ให้เห็นตรงกันเสมอกัน ตลอดถึงความ ทิฏฐิความเห็นก็ดี ญาณะความรู้ก็ดี เครื่องรู้เครื่องเห็นที่ได้สอดส่องประพฤติปฏิบัติหลักสูตรอันเดียวกันและผลลัพธ์ออกมาก็ตรงกัน ถึงแม้ว่าอยู่คนละประเทศอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็เหมือนกันหมด เพราะเหตุใด เพราะขึ้นชื่อของธรรมแล้วต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนหลักสูตรที่ว่าเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย อันนี้เป็นของที่มั่นคงเที่ยงแท้เกิดมามีประมาณเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี่พระองค์ทรงแสดงเรื่องอกุศล ความโลภเมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของบุคคลอันใดแรงกล้าแล้ว ก็ย่อมทำจิต ทำบุคคลผู้นั้นให้ประพฤติทุจริตทางกายทางทางวาจาทางจิตใจให้ฆ่าสัตว์บ้าง ให้ลักขโมยของเขาบ้าง ให้ถือเอาสิ่งเจ้าเจ้าของเขาไม่ได้ให้ให้ประพฤติผิดจากกาม ให้พูดเท็จให้กล่าว คำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เป็นเหตุให้ดื่มน้ำเมาสุราเมรัย นี่ความโลภความโกรธความหลงใฝ่อกุศล เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันให้ทำทางอกุศลได้ แต่เมื่อจิตเป็นกุศลแล้วคือจิตฉลาด สามารถเห็นเหตุเห็นผลของ การที่ตรงกันข้าม กับความโลภ เห็นว่าความโลภเมื่อครอบงำจิตใจแล้วให้ทำทุจริต เมื่อทำทุจริตแล้วเห็นผลของความไม่ดีนั้นนั้นที่จะบังเกิดขึ้นในตนของตนเอง แทนที่จะได้ความสุข ได้ความสะอาดได้ความบริสุทธิ์ เหมือนกับ ที่เข้าใจนั้นเห็นตรงกันข้ามทีเดียว กลับสะท้อนผลให้ได้ทุกข์มาถึงเราเองเป็นผู้กระทำเพราะฉะนั้นท่านจึง พยายามแก้ไข ละความเป็นคนไม่โลภ เป็นคนไม่โกรธเป็นคนไม่หลง เป็นคนไม่มัวเมา ในความโลภความโกรธความหลง ความเพลิดเพลิน เป็นคนรู้เหตุรู้ผลตั้งใจปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความระงับเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ เมื่อเห็นเป็นจัก ชื่อของธรรม แล้วเหตุกับผลตรงกันอย่างนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเราตรองตามพิจารณาตาม แล้วเราจะเห็นได้ชัดทีเดียว ความสุขและความทุกข์ ที่มีอยู่ประจำวันของเรา มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็จะได้รู้ จะได้เห็นมันเกิดขึ้นได้ เพราะเรา เผลอเราขาดสติขาดความคุ้มครองที่ถูกต้องในทางธรรม ถึงแม้ว่าเรารู้แต่ก็รู้ โดยลักษณะลืมตัว เวลาเรารู้วัตถุเราก็ลืม ตัวของเราเวลารู้ตัวเราก็ลืมว่าหลงลืมวัตถุ เวลาเรารู้เหตุก็ลืมผลเวลาเราเห็นผลก็ลืมเหตุ ไม่สามารถจะยึด ให้สัมพันธ์สัมผัสสัมพันธ์ถึงกันให้เห็นความจริงขึ้นได้เกิดหิริความละอายขึ้นได้เกิดโอตตัปปะความสะดุ้งกลัวต่อ ทุกข์ภัยที่เกิดขึ้นจากทางที่ไม่ดีได้ หรือเกิดความดีใจเชื่อมั่นในทางที่ดีแต่เรากำลังทำความ สร้างเหตุ โดยความเพียรพยายามอยู่นี่ถ้าเราไม่รู้ผล การกระทำของเราก็รู้สึกว่าอ่อนแอลงไป ความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีเพราะเราไม่แน่ใจว่าเราทำนี่จะได้ไหมหนอ จะได้อะไรเกิดขึ้นหรือได้แต่เหนื่อยได้แต่เจ็บแต่ปวดได้แต่ความลำบากเปล่าๆถ้ามีความสงสัยไม่แน่ใจในที่จะได้รับผลการกระทำของเราก็ไม่เต็มที่ ถ้าเราสร้างสติปัญญาสามารถรู้ว่า เราทำอยู่นี้ถึงแม้ว่าเหนื่อยยากลำบากอดทนด้วยความเพียร ความพยายาม เมื่อผลที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อม ได้ สิ่งเหล่านี้ถูกลบล้างหมด ได้รับความสุขได้รับความเจริญ ยิ่งไปตามลำดับ มีผลงาน ถ้าเราเห็นผลแจ้งประจักษ์ในจิตในใจแล้ว ต้องมีความเพียรความพยายามความอดทนเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสร้างความดี เพราะพระองค์แน่ใจเชื่อมั่นในความดีที่ทำย่อมมีผลดีแก่พระองค์ ถึงแม้ว่าการกระทำจะต้องได้รับการต่อสู้ด้วยความลำบากทุกข์ยากอย่างไรก็ตามพระองค์ก็ต้องทำ เพราะพระองค์แน่ใจว่าผลที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้พระองค์จะต้องทำทุกขกริยา เพื่อ ให้ได้ความรู้ความฉลาดเป็นอุบาย เพื่อให้สิ้นสงสัยในหนทางผิดก็ดีทางถูกก็ดีให้มันรู้แจ้งประจักษ์ เพราะฉะนั้นพระองค์พิจารณาเรื่องทางผิดจนสิ้นสงสัย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทราบชัดในอริยสัจธรรมทั้งสี่มีทั้งทางผิดมีทั้งทางถูก ทางที่ผิดเมื่อพระองค์ทำทุกขกิริยาเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค เป็นทางที่ผิด และการประพฤติย่อหย่อนมกมุ่น แต่มัวเมาอยู่ในวัตถุอยู่ในอามิส อยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นี่ก็เป็นหนทางที่ผิด เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ทรงประกาศทางผิดสองอย่าง คือกามสุขัลลิกานุโยคและอัตตกิลมถานุโยค นี่เป็นทางที่ผิด ไม่เกิดประโยชน์ ไม่ให้เกิดสติปัญญาความบริสุทธิ์ ไม่เป็นทางให้พ้นจากทุกข์เป็นทางของคนโง่ คนมีกิเลสหนาเป็นทางของปุถุชน ส่วนทางของพระอริยเจ้าที่จะออกจาก เหล่านั้นท่านจึงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางที่ถูก เป็นทางที่ชอบ โดยรวมย่อมาแล้ว ก็ได้แก่ ทรงแสดงให้เราตั้งอยู่ในศีล อยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญา ที่เราทั้งหลายกำลังศึกษาปฏิบัติอยู่ในเวลานี้ก็อยู่ในตามทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารับรองว่าเป็นทางมัชฌิมาปฏิปทาเดินทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นรักษาศีล ถึงแม้ว่าจะเป็นศีลห้าก็ตามศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ต้อง รักษาให้บริสุทธิ์ ศีลห้าถ้าหากว่ารักษาให้บริสุทธิ์ก็มีพลังที่จะให้บรรลุมรรคผลได้เช่นเดียวกัน แม้รักษาศีลมากแต่หากมันขาดด่างพร้อย ก็ไม่สามารถที่จะให้บรรลุมรรคผลได้เช่นเดียวกัน ไม่ใช่รักษาศีลมากสมมติว่าศีลมากแล้วก็ขาดเสียสักสี่ห้าข้อสิบข้อ เราก็ อาศัยพลังมากให้เป็นผู้บริสุทธิ์พ้นจากทุกข์อาจ เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นรักษามากก็ตามน้อยก็ตามก็ต้องอย่าให้ด่างอย่าให้พร้อยให้บริสุทธิ์จึงเรียกว่าผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยศีล ศีลไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย คำว่าทะลุนั่นคือมันขาดในระหว่าง ศีลขาดในระหว่าง มันด่าง ก็คือไม่สะอาดในระหว่าง มันเปรอะเปื้อนในระหว่าง ส่วนอื่นมีบริสุทธิ์หลายข้อมีข้อหนึ่งสองข้อที่ไม่บริสุทธิ์มันก็ด่าง ถ้ามันขาดมันก็ทะลุ มันเศร้าหมองนี่ เพราะฉะนั้น ที่จะเป็นพื้นฐานของสมาธินะจะต้อง สำรวมระหว่างรักษาให้มันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วอบจึงละศีลละปริภาเวโตสมาธิมหาพโลนี่ เป็นเหตุอบรมสมาธิให้มีอานิสงส์อันยิ่งทางสมาธิสมาธิเมื่อตั้งมั่นแล้วก็หนุนอุดหนุนปัญญา ปัญญาเมื่อความ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็เป็นพลังอบรมให้จิตนั้นหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย การอบรมจิตสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้จิตใจของเราทั้งหลายได้สัมผัสสัมพันธ์กับความสงบ เพื่อจะได้รู้ในทางที่ถูกความสงบนั้น ทำให้จิตใจของเราสะอาดและบริสุทธิ์ขึ้นได้ ให้เราได้สัมผัสกับความสงบความวิเวก จิตจะสงบขึ้นได้ก็ต้องเป็นผู้มีสติมีความพยายามอันชอบอันถูกต้อง ทำด้วยความเอาใจใส่ โดยมีสติงานนี้เป็นงานชั้นละเอียด เราต้องทำสร้างความละเอียดสร้างความประณีตสร้างความสุขสร้างความเบา ถึงพร้อมด้วยอาศัยศรัทธาอาศัย ความเลื่อมใสอาศัยความพยายามอาศัยสติอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาคอยสอดส่อง ซึ่งให้กำลังคุ้มกัน จิตให้สงบตั้งมั่นสมาธิได้ ถ้าไม่มีกำลังสิ่งเหล่านี้ช่วยเหลือแล้ว ก็ถูกคลื่นถูกอารมณ์ต่างๆมาฉุดกระชากลากไป ให้เราหลงเราเผลอตัว ไม่อยู่ในร่องในรอยให้เราผิดหนทางก็เป็นอันตรายเหมือนกับเราละ ขับรถนอกทาง มันก็มีอันตรายรอบด้าน การดำเนินจิตของเราถ้าดำเนินไปในถูกทางก็ไม่มีอันตรายน้อย ถ้าออกนอกทางแล้วก็มีอันตรายเพราะฉะนั้นเราทำด้วยความระมัดระวัง ด้วยความสำรวมด้วยจิตใจให้ดี ถ้าจิตมันค่อยปล่อยวางเบาสงบได้นั่น ทำให้มีกำลังมากทีเดียวมีภัยน้อยมีอันตรายน้อย ยิ่งสงบวิเวกเท่าไรยิ่งปลอดภัย เพราะฉะนั้นจะสงบวิเวกได้ เราต้องพยายามละความรู้ความเห็นเก่าแก่ที่มีพื้นฐานในจิตใจที่จากการได้ยินได้ฟังอะไรต่างๆก็ตามเราต้อง ละไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนอย่าเอามาใช้ เอามาใช้ระลึกเฉพาะ สติในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ปัจจุบันนี่ จิตของเราสบายหรือไม่สบายก็รู้ สงบหรือไม่สงบก็รู้ เพียงแต่เรารู้ปัจจุบันเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องปรุงแต่งให้มาก จะมัน จะไม่มีปัญญากลัวจะโง่เราไม่ต้องกลัวเพราะเราต้องการความสงบ ต้องการพักผ่อน ต้องการจิตให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เราก็ยอมสงบอยู่รอมรู้เฉพาะขอบเขตจำกัดที่เราได้ตั้งไว้ เราบริกรรมพุทโธพุทโธให้ได้สัมผัสกับคำบริกรรมระลึกอยู่อย่างนั้นตลอดไป จนกว่าจิตจะรวมเข้าสู่ความละเอียดสงบโดยธรรมดา ถ้าเรารวมได้อย่างนี้ โดยปกติจิตของเรามันก็อยากสงบอยู่แล้ว แต่มีสิ่งที่บังคับบีบคั้น คือขันธ์ห้า กายบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้าง สังขารมันหลอกบ้าง วิญญาณต่างๆ มาหลอกบ้าง ทำให้เราหลงเผลอสติไปตามสิ่งเหล่านี้แหละ เรียกว่ามารทั้งห้า เรียกว่าขันธมาร คือเวทนา คือรูปนี้เองเวทนานี้เองสัญญานี้เอง สังขารนี้เองวิญญาณนี้เอง ห้าอย่างนี้ท่านเรียกปัญจมาเรคือมารทั้งห้า ขันธมาร วิปากมาร วิบากมารก็คือเวทนาที่เราเสวยสุขทุกข์ ที่นั่งอยู่ก็รู้สึกทุกข์เกิดใจไม่ดีฟุ้งซ่านขึ้นมาเลยทำลายความสงบ ถ้าเรามีสติรู้ทัน รู้เท่าเอาทัน พยายามรักษาใจของเราให้ดีภาวนาเรื่อยไป ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้นมันก็ผ่านพ้นไป ทุกข์เหล่านั้นคอยดับไปเองเมื่อจิตของเรา ไม่รับรู้แล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ มันก็ดับไปเองถ้าเราไม่สนใจ ถ้าจิตใจของเรารวมเข้าละเอียดลงไปมันก็ตามหาไม่เห็น มันตามไม่ทันมันก็หมดโอกาส ที่จะทำให้เราได้เสวยทุกข์เหล่านั้นได้ เราได้แต่รับความสุข ที่จิตละเอียดไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายพยายาม กำหนดปล่อยวางระลึกพุทโธพุทโธเหมือนกับเราเตรียมจะนอนหลับอย่างนั้นแต่อย่าให้หลับที่เดียว ให้เหลือเฉพาะความรู้ตัวเท่านั้น จะละเอียดเท่าไรก็ตามความรู้ตัวจะให้เหลืออย่าให้ปล่อยวางให้ระลึกให้เกิดความรู้ตัวอยู่อย่างนั้น เราก็จะได้เข้าถึงที่สมาธิ ตามความมุ่งหมาย เพราะฉะนั้นให้พยายาม ต่อจากนี้ไป ภาวนาต่อไปอีกจนสมควรแก่เวลาแล้ว จึงค่อยเลิกพร้อมกัน